ไม่เริ่มประชุมเขาจะรออะไรเขาเนี่ยนะ
คุณตา สิตา
ค่ะ
ไหวไหม อาว่า เลื่อนประชุมออกไปก่อนก็ได้นะครับ
ตาไม่เป็นไรค่ะ ไหวค่ะ
ไหวได้นะ
ค่ะ
<coughs> ก็ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ว่า บริษัทเราเพิ่งสูญเสียคุณรัตยาไป ต่อจากนี้ก็ จะเป็นในส่วนของทายาท คือคุณสิตา จะมารับช่วงต่อบริษัทเราครับ
<coughs> ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณสิตาเนี่ย เรียนจบมาจากที่ไหนล่ะครับ
ตาเรียนที่อเมริกาค่ะ แต่ว่ายังไม่จบ drop เอาไว้ก่อนค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าคุณสิตาเนี่ย เคยมีประสบการณ์ทางด้านงานบริหารมาก่อนบ้างหรือเปล่าครับ
แล้วเรื่องโปรเจกต์พื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมของเราล่ะครับ ได้ยินมาว่า คุณสิตาไม่เห็นด้วยเหรอครับ
ตาแค่ไม่เห็นด้วยในส่วนที่จะรื้อถอนวัดค่ะ แต่ว่าก่อนที่คุณแม่จะเสีย ท่านได้รับปากกับตาเอาไว้แล้วว่าจะเลี่ยงทางวัดให้ค่ะ
ถ้าทำแบบนั้นเนี่ย เราก็ต้องใช้งบประมาณอีกมหาศาลเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ทางเราก็ฟ้องชนะแล้วด้วย แล้วทำไมต้องเปลี่ยนแผนอีกล่ะครับ
ไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันบ้างเลยหรือไงคะ เอาที่ของวัด มาหาผลประโยชน์แบบเนี้ย ไม่กลัวตกนรก หรือเป็นเปรตกันหรือไงคะ
ตา สิตา ผมต้องขอโทษแทนคุณสิตาด้วยนะครับ พอดีว่า ต้องเข้าใจเธอด้วยนะครับ เธอเพิ่งสูญเสียแล้วก็เธอคงเครียดหนักมากเอาเป็นว่า ผมขออนุญาตทุกท่านเริ่มประชุมออกไปก่อนนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ
พูดแบบไทย งานเรากำลังคืบหน้า
ดูสิคะทุกคนใช้แต่อารมณ์ ไม่เหมือนกับคุณรัฐแล้วก็พี่กรณ์ ต่างกันลิบลับ ทุกคนคิดว่าไงคะ แล้วแบบเนี้ย จะบริหารงานไหวเหรอคะเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองแบบเนี้ย แล้วยังมาแช่งให้ทุกคนตกนรกกลายเป็นเปรตแบบเนี้ยออนว่าไม่ไหวนะคะถ้าเราจะต้องมาเสียเงินลงทุนอีกหลายล้านโดยไม่ใช่เรื่องแบบนี้ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่านรกของจริงค่ะ ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน